สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูจะมา cast เนื้อหา unit ที่ สาม นะครับ unit ที่ สาม Introducing and identify yourself Introducing ก็คือการแนะนำนะครับ แนะนำตัวเรานะครับ แนะนำตัวเราเองแล้วบอกให้รู้ว่าเราเป็นใคร เป็นการอธิบายเกี่ยวกับตัวเรานะครับ บอกให้เขาจะได้รู้จักเรานั่นเองนะครับ เป็นการแนะนำตัวแนะนำตัวเองนะครับเขาบอกว่า after greeting someone you don't know หลังจากที่เราได้ทักทายคนที่เราเพิ่งรู้จักหรือไม่รู้จักแล้วเพิ่งรู้จักแล้วแล้วก็ you may want to say who you are ก็เราต้องบางทีเราก็คงอยากจะบอกให้เขารู้ว่าเราเป็นใครมาจากไหนนั่นเองนะครับ เรามาดูซิว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้นักเรียนฟังก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยอธิบายนะครับลองดูนะครับ
Unit three. Introducing and Identifying Yourself. Page six. one. Say your name.
บอกชื่อครับ
My name's Andy. I'm Andy Perez.
Listen for a response.
ตอบรับครับ
Nice to meet you. Glad to meet you. Hello, my name's.
อันนี้ต้นตามชื่อนะ ครับ
My name's Andy Perez.
Hello, my name's Maria.
Sorry, I didn't catch your name.
That's Maria. M A R I A.
Sorry I didn't catch your name นะครับ หลังจากที่เขาบอกชื่อมาแล้วนะเราฟังไม่ค่อยชัดนะครับ didn't catch your didn't catch your name นะครับ เวลาเขาบอกชื่อมาแล้วก็เกิดสองอย่างครับ ก็คือฟังรู้เรื่องกับฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหมครับ ถ้าไม่รู้เรื่องแล้วก็บอก sorry I didn't catch your name ขอโทษนะฉันฉันฟังชื่อคุณไม่ชัดนะครับ That's Maria ผู้หญิงคนนี้ชื่อ Maria นะครับสะกดให้ฟังด้วยว่า M A R I A นะครับบอกให้รู้ว่าเขียนอย่างนี้นะนะครับ นี่คือวิธีการนะครับ การแนะนำตนเองก็คือบอกชื่อนะครับ บอกชื่อเสร็จปุ๊บเขาก็อาจจะบอกว่า nice to meet you หรือ glad to meet you หรือ hello ตอบชื่อตัวเองกลับไปนะ hello my name is อย่าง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 ถ้าเกิดมีคนมาทักครูครูก็บอกว่า hello my name is สุวัฒน์ครูชื่อสุวัฒน์นะครับนะครับเรามาดูทางด้านขวามือบ้างมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ อันนี้เขาบอกว่า my name's Andy Andy Perez ฉันชื่อ Andy นะ Andy Perez I'm Andrew Perez ฉันชื่อ Andrew Perez นะ Please call me Andy เรียกฉันว่า Andy ก็ได้ My name's Andrew ฉันชื่อ Andrew นะ Everybody everybody calls me Andy ทุกคนเรียกฉันว่า Andy Andrew นี่มันออกเสียงยากใช่ไหมครับก็เรียก Andy กันนะครับ บอกสองชุดหนึ่งประมาณสองประโยคนะครับ ชุดละสองประโยค My name's Andy Andy Perez นะครับ นี่ชุดหนึ่งนะครับ I'm Andy Perez. Please call me Andy. ฉันชื่อ Andy อ่าเป็นการบอกชื่อจิตเต็มกับชื่อที่เขาเรียกกันนะครับอันนี้ก็เหมือนการบอกชื่อเต็มกับบอกที่ชื่อเรียกกันนะครับ วิธีการจะเป็นอย่างนั้นนี่เป็นการแนะนำตัวตนเองนะครับ ถ้าเกิดว่าพอแนะนำไปปุ๊บแล้วก็ฟังไม่รู้เรื่องนะครับ คนฟังฟังไม่ออกฟังไม่ไม่จะฟังไม่ออกฟังไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาบอกว่า if the other person doesn't catch your name, they might say ถ้าเกิดว่าเราบอกไปแล้วเขาฟังไม่ชัดเขาก็อาจจะพูดอย่างนี้ต่อไปได้นะครับ เรามาฟังดูที่ว่าเขาออกเสียงยังไงบ้างนะครับ
If the other person doesn't catch your name, they might say,
Sorry, what was that?
You can respond with,
Sorry, my name's Andy. That's Andy. A N D Y.
two. Give a basic fact about yourself.
นะครับ หลังจากที่เขาฟังชื่อแล้วเราแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ ไม่ไม่ค่อยชัดเขาก็จะบอกด้วยประโยคอันนี้ครับ Sorry, I didn't catch your name หรือ Sorry, what was that? อะไรเหรอ หรือ Sorry, could you spell that? สะกดให้ฟังหน่อยได้ไหม ก็คือหลังจากที่บอกไปแล้วก็ฟังไม่ชัด พูดตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ หลังจากที่บอกไปแล้วเขาฟังไม่ชัดมาเขาเราก็ต้องขอโทษเขานะครับ ขอโทษเขาก่อนที่เราพูดไปแล้วเขาฟังไม่รู้เรื่อง Sorry, my name's Andy นี่บอกชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อเราก็ได้ แล้วก็พูดใหม่ชัดๆว่า Andy นะครับ หรือ that's Andy อ๋อเมื่อกี้เหรอชื่อ Andy นะ A N D Y สะกดให้ฟังด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเราบอกชื่อเขาแล้วเขาฟังไม่ชัดนะเรามีหน้าที่สองสามอย่างนะครับหนึ่งพูดซ้ำให้ฟัง หรือสองสะกดให้ฟังนะครับ สะกดให้ฟังก็ได้นะครับนะครับสะกดให้ฟังก็ได้ แล้วถ้าสะกดยังไม่รู้เรื่องอีกลองดูตรงนี้นะครับ ยกตัวอย่างให้ฟังแล้ว Andy and you <laughs> Andy no Andy with an S as in New York นี่บอกให้รู้เลยครับตัว N ตัว N นะไม่ใช่ตัว M ตัว N อย่างเช่นคำว่า New York อ่ะนี่ยกตัวอย่างคำด้วยนะครับ ยกตัวอย่างคำด้วยโอเคนะครับทีนี้เราเดี๋ยวเรามาดูข้อที่สามนะครับเราเดี๋ยวเรามาดูข้อที่ข้อที่สองตรงนี้นะครับ ฟังก่อนนะครับ
I'm Paul's roommate.
อันนี้ครับ
I'm on the student committee. I work with Mary.
Listen for a response.
That's nice. That's interesting. Oh, I used to live near Mary.
I work with Mary.
I used to live near Mary.
นะครับ มาดูครับ หลังจากที่เราให้ พอบอกชื่อเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องบอกบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับตัวเรานะครับ เป็น identify yourself identify ก็คือการบอกว่าเรามีเราเป็นใครมาจากไหนอะไรเงี้ยนะครับ บอกชื่อเสร็จ บอกชื่อก็จะมีปัญหาฟังชัดฟังไม่ชัดใช่ไหมครับ พอบอกเสร็จปุ๊บก็มาดูว่าเออเรามีภูมิหลังยังไงบ้าง I'm Paul's roommate เอ้ยฉันเป็นเพื่อนร่วมห้องของ Paul นะ I'm on the student committee ฉันอยู่ในคณะกรรมการนักเรียนนะนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ I work with Mary ฉันทำงานกับ Mary นะนะครับ ก็บอกเข้าไปนะครับ เป็นการแนะนำตัวและบอกภูมิหลังนั่นเองนะครับ I work with Mary เอ้ยฉันทำงานกับ Mary นะ โอ้ I used to live near Mary ฉันเคยอาศัยอยู่ใกล้ๆบ้าน Mary นะครับ แสดงว่า Mary นี่ต้องเป็นคนดังนะครับ คนดังนะครับ เวลาเขาแนะนำว่าเป็นใครมาจากไหนแล้ว เราก็ต้องตอบไปว่า that's nice อุ้ยดีจังเลยนะครับ That's interesting อุ้ยน่าสนใจจังเลยนะครับ Oh I used to live near Mary เออฉันเคยทำงานข้างๆ Mary Oh I used to work with Mary ฉันเคยทำงานกับ Mary นะครับ อยู่ที่ว่าเขาพูดประโยคพูดพูดประโยคไหนมาเราก็ตอบไปให้เหมาะสมนะครับ มาดูฝั่งนี้ครับ I used to go to school with Mary นี่บอกภูมิหลังเฮ้ยฉันเคยไปโรงเรียนกับ Mary แสดงว่า Mary ดังเหลือเกินนะครับ I know Mary from high school ฉันรู้จัก Mary มาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมด้วยกันแล้ว I'm here as Jim's guest ฉันมาที่นี่ในฐานะที่เป็นแขกของจิมเขานะครับ การแนะนำตนสรุปว่าการแนะนำตนเองและการบอกภูมิหลังของตนเองนะนะครับ การแนะนำตนเองและการบอกภูมิหลังของตนเอง การแนะนำตนเองก็ต้องบอกชื่อก่อนใช่ไหมครับ บอกชื่อก่อนนะครับ บอกชื่อก่อน เวลาเขาบอกชื่อเรามาเราก็ต้องทักเขาคืนนะครับ แล้วก็บอกชื่อตัวเองกลับไปด้วยอย่าลืมนะครับ เวลาเราแนะนำชื่อเนี่ยนะครับเราเวลาเราแนะนำชื่อเนี่ยก็จะเกิดปัญหาขึ้นสองอย่างคือหนึ่งฟังรู้เรื่องสองฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหมครับถ้าฟังไม่รู้เรื่องก็ sorry I didn't catch your name เอ้ยฉันฟังชื่อคุณไม่ชัดนะ sorry what what was that อะไรเหรอ sorry could you spell that สะกดให้ฟังหน่อยได้ไหมนะครับถ้าเกิดบอกแล้วฟังไม่ชัดนะครับ ก็ต้องพูดให้ฟังใหม่ครับ วิธีการพูดให้ฟังใหม่นี้ต้องพูดให้ช้าๆชัดๆหรือสะกดให้ฟังนะครับ หลังจากที่บอกชื่อเสร็จปุ๊บก็บอก basic fact นะครับ basic fact ก็คือข้อมูลง่ายๆนะครับ ให้เขารู้จักเรานิดๆหน่อยๆก่อนนะครับ I'm Paul's roommate ฉันเพื่อนร่วมห้องของ Paul นะนะครับ หรือว่า I'm on a student บอกข้อมูลที่น่าสนใจของเรานะครับ บอกให้เขารู้ I work with Mary ฉันทำงานกับ Mary นะอันนี้ก็ชัดขึ้นนะครับ หลังจากที่บอกภูมิหลังปุ๊บเขาก็โอ้ยดีจังเลยเท่จังเลยอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับ นั่นเป็นวิธีการนะครับ วิธีการที่จะแนะนำตนเองและเป็นการบอกตนเอง หรือว่าเป็นการพูดตอบเมื่อมีคนมาแนะนำตนเองให้เรารู้จักนะครับ เราจะได้เราจะได้พูดตอบเขาได้นะครับ หรือว่าตอบกลับไปได้ว่าจะทำทำอย่างไรนะครับ คิดว่าการแนะนำตนเองและการแนะนำภูมิหลังของตนเองใน unit ที่ สาม Introducing and Identify yourself นะครับ คิดว่าคงพอได้ประโยชน์สำหรับนักเรียนบ้างนะครับนะนักเรียนจะได้จำเก็บเอาไปใช้ในโครงสร้างต่างๆนะครับ ขอให้นักเรียนลองฝึกเอาไปใช้กับเพื่อนด้วยนะครับจำไว้สักอย่างละประโยคสองประโยคครับ อย่าอย่าพูดซ้ำๆเดิมๆบ่อยๆ มันจะไม่มีอะไรงอกเงยขึ้นมานะครับ ก็นักเรียนมีอะไรใหม่ก็พยายามใช้ประโยคใหม่ Nice to meet you นี่ก็น่าจะไม่ไม่ใช้แล้วนะ เปลี่ยนเป็น glad to meet you บ้างก็ได้นะครับ ลองใช้ดูครับ โอเคครับ สวัสดีครับ